สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 14-15 แท่งก็อยู่สักประมาณ 3,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆหนึ่งผลปรากฏว่าขยับขึ้นได้นิดเดียวนะฮะแล้วยังคง กลับลงมาอยู่ในกรอบพักตัวเหมือนเดิมนะครับยังไม่เดินทางไปไหนไกลอย่างน้อยนะฮะจะต้องอยู่ในแนวเส้นจิตวิทยาของเรานะฮะก็คือเส้นประมาณเส้นสีเหลืองเนี่ยนะฮะก็คือการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะหากเขาทะลุลงมาก็จะเป็นการทดสอบเส้นข้างล่างนะฮะก็ยังคงมีโอกาสที่จะ ไม่ไปไหนไกลนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะฮะก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงแต่ผลปรากฏว่านะครับเขากลับตัวในโซนสูญญากาศนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังกลับลงมาอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะฮะ กลับลงมาอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์เหมือนเดิมนะครับก็กราฟก็ยังไม่เดินทางนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะฮะก็ได้เป็นแรกเป็นได้เป็นแค่รูปหลุมเฉยๆเนาะก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับนะฮะส่วนตลาดนะฮะเช้านี้นะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงไปแล้วนะฮะกลับเข้ามาอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะฮะก็คือแรงขายนี่เป็นเรื่องของเอฟเฟกต์อันนี้มันเป็นเรื่องของนะฮะจิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนรายใหญ่นู่นนะครับที่จะสามารถทำให้กราฟขับเคลื่อนใน time frame ที่ daily นะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับยังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวของฝั่งขาลงอยู่หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า supply effective นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะ 4-5 วันแล้วนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะครับเอาตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะนะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะฮะก็ประมาณ10แท่งก็ยัง 500-600 จุดหรือว่า 4-5 แท่งก็ยัง 500-600 จุดก็คือยังไม่ไปไหนไกลเลยทีเดียวทำให้ supply zone นี้นะครับเดินทางมาแล้วนะ supply zone นี้นะฮะเดินทางมาแล้วตั้ง17แท่งนะฮะก็ยังไม่ไปไกลเลยนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่แล้วบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้ว ใน week นี้นะฮะเราสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high จากจุดเมื่อวันจันทร์ที่เป็นซูเปอร์นะครับผลปรากฏว่าก็ยังไม่เคลียร์นะฮะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวอยู่หรือว่าเป็นเบรกย่ออยู่นั่นเองนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมณตอนนี้นะครับยังคงเป็นกรอบ sideway นะครับกรอบ sideway อยู่บริเวณนี้นะครับยังไม่ลงมาทดสอบหรือว่ายังไม่สามารถทะลุไปได้นะครับยังคงเกาะที่เป็น sideway ออกข้างนะครับระยะเหวี่ยงก็อยู่สักประมาณ 3,000 จุดนะฮะใครเรียนไปแล้วก็นะเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแล้วก็แบ่งออกนะฮะแบ่งกรอบการเคลื่อนที่นั่นเองนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับเพราะว่าเขายังคงอยู่ใน กรอบที่เรียงไปเป็นแนวที่เรียกว่าซูเปอร์อยู่นะฮะเป็น over นะฮะ oversold อยู่ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ซะมากกว่านะครับส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ค่อยๆกระเถิบกระเถิบเข้ากับศูนย์แล้วนะครับก็คือทำหลุมตื้นเรื่อยๆแล้วยังคงมีสร้าง divergence ทับซ้อนอยู่เรื่อยๆนะครับก็ยังคงสันนิษฐานนะว่า divergence บริเวณนี้นะครับในการเคลื่อนที่ระยะกลางมีโอกาสที่จะเห็น lower high นะใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่อง divergence อันนี้อยู่บทที่4นะครับ ส่วนทำไมกราฟยังคงทรงตัวอยู่บริเวณนี้ทั้ง week เลยก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายเราเหมารวมไปเลยดีกว่าว่าอยู่แนวที่เรียกว่ามีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงซะมากกว่าเมื่อไม่มีปริมาณขับเคลื่อนนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงไปไหนได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่า2แท่งเมื่อวานหรือ3แท่งที่ยาวๆก็จะเป็นแค่ action market เท่านั้นนะครับนะฮะก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้กราฟเดินทางได้เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้โดยรวมลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับเป็นการ sideway นะครับหรือว่าเป็นปลายเทรนขาลงชุดนี้เพราะว่าเทรนขาลงชุดนี้เดินทางมาแล้วตั้ง3 week นะฮะ week นี้เป็น week ที่เกือบที่4แล้วนะครับนะฮะก็คือน่าจะอยู่ปลายเทรนซะมากกว่านะครับเมื่ออยู่ปลายเทรนนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับโซน demand โซน supply ก็จะเกิดในช่วง period ที่แคบๆดังนั้นจะต้องเข้าใจการเคลื่อนที่ของกราฟด้วยนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเกิดจาก Action Market เมื่อวานนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว9แท่งก็แค่ 500 จุดเองนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินที่เกิดขึ้นแต่นะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินที่กระทบนั้นนะครับกระทบค่าเงินและส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับยังคงนะฮะทรงตัวเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นผลดีแต่ตัวเลขที่ออกมานั้นมันจะดีไม่มากทำให้ราคาทองคำนั้นมีการพักตัวหรือว่าออกข้างซะมากกว่าที่จะย่อตัวนะผลปรากฏว่ายังคงกลับลงมาเป็น sideway เหมือนเดิมนะฮะยังไม่ไปไหนไกลเนาะด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินที่เกิดขึ้นนะครับเป็นผลดีกับค่าเงินดอลลาร์จริงนะครับแต่ดีไม่เยอะเนาะก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าได้ไม่มากเมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าไม่มากนะครับสมการปัจจัยกระทบค่าเงินก็จะส่งผลทำให้ราคาที่เป็นทองคำนั้นย่อตัวลงได้นิดเดียวหรือว่าอยู่ในกรอบเท่านั้นนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งแต่นะฮะ ลักษณะแบบนี้การขึ้นแบบนี้เป็นการพักตัวของฝั่งขาลงเมื่อวานนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้ สวนทางกันก็คือการพักตัวของฝั่งขาลงเพราะว่ารอบสัญญาณจะใหญ่กว่าการเคลื่อนที่ระยะไกลนะครับนะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นระยะไกลนะครับอันนี้อยู่บทที่3นะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะเมื่อวานไม่ใช่นะเมื่อวานเป็นกลับหาศูนย์เป็น sideway นะครับแต่ตอนนี้ก็เมื่อวานเป็น action market นะที่ ทำให้นะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้แต่ณปัจจุบันนะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วขาลงนะฮะกำลังอ่อนแรงนะครับดังนั้นนะฮะแท่งเขียวที่เกิดขึ้น2แท่งนี้ก็คือนะฮะการลดลงของฝั่ง sell นั่นเองใครเรียนไปแล้วเรื่องจิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนนะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นนะครับดังนั้นนะฮะเราก็จะมองว่านะฮะลักษณะโดยรวมหรือว่าโดยทั่วไปเนี่ยมันณปัจจุบันนะครับที่เกิดแท่งเขียว2แท่งเช้านี้ขึ้นมาก็คือการพักตัวของฝั่งขาลงนะครับไม่ใช่ฝั่งขาขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดนะฮะมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงอยู่นะครับเราจะเห็นได้ว่าแรงซื้อนั้น อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเมื่อแรงซื้อลดลงเห็นไหมฮะแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงแต่ปิดแท่งเขียวขยับราคาที่สูงขึ้นก็หมายความว่าคนที่เปิด position sell นั้นกำลังเคลียร์นะฮะกำลังเคลียร์ออเดอร์ของตัวเองอาจจะปิดกำไรปิด SL cost อะไรก็แล้วแต่นะฮะเรียนกันไปแล้วเรื่องจิตวิทยาของนักลงทุนนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะครับนะฮะในระยะใกล้มียังคงมีโอกาสพักตัวยังไม่กราฟเดินทางแล้วลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะฮะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับอยู่ในกรอบที่เป็น sideway แบบนี้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรหวือหวามากมายนะครับแต่ ตลาดโดยรวม week นี้นะฮะตลาดยังคงคาดการณ์ว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสจะกระเตื้องขึ้นแต่การกระเตื้องเนี่ยมันกระเตื้องไม่เยอะนะฮะเมื่อกระเตื้องไม่เยอะก็ส่งผลราคาทองคำให้ไม่ค่อยนิ่งนะฮะก็น่าจะอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ซะมากกว่ายังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่เนื่องด้วยนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น real time นั้นไม่แรงพอที่จะส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นย่อตัวลงได้นะครับส่วน เศรษฐกิจโดยรวมนะครับ superinflation ก็ยังอยู่นะครับ เรื่องของสภาวะเงินเฟ้อก็ยังอยู่ก็ทองคำก็ยังคง นะฮะมีความต้องการหรือว่าคนที่กำลังก็ยังมีการเปิดซื้อทองคำได้เรื่อยๆดังนั้นปัจจัยในของฝั่งทองคำก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและส่วนปัจจัยของค่าเงินดอลลาร์ก็กระเตื้องไม่เยอะดังนั้นนะครับทำให้ราคาทองคำโดยรวมยังส่งผลคงที่และมีโอกาสและแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับนะฮะดังนั้นนะครับ ดูแนวทางหรือว่าวิเคราะห์ให้ดีนะฮะวางแผนในการเทรดวางแผนในกรอบการเคลื่อนที่แล้วก็วางแผนเรื่องการ Money Management ที่เป็น real time ด้วยนะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ